เนาะคือแบบพออายุหนึ่งอ่ะเราจะต้องเข้าห้องน้ำ <laughs> เราจะไม่สามารถนอนเต็มที่ได้เนาะพอตี 4ก็ไม่ใช่ทำอะไรดีฉันนอนไม่หลับแล้วฉันคิดถึงพี่ๆมากเลยเดี๋ยวจะต้องเจอกันเนี่ยจะ อะไรยังไงจะสอนอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ก็ ไปผลอยหลับอีกทีตอน6 โมง ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะพอพี่เก๋เชิญมาเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยรับคำเชิญแบบไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าการที่เราเจอกันเนี่ยบุญต้องสัมพันธ์กันด้วยนะคะแล้วมันไม่ใช่เราคิดว่าการที่ ใช้คำว่าเราไม่ใช่ผู้สูงวัยเนาะ เขาเรียกผู้มากประสบการณ์นะคะคือพอเราเป็นผู้มากประสบการณ์แล้วเนี่ยประสบการณ์ของเราอะในวันนี้ที่เราจะสอนหรือ ให้ประสบการณ์ดีๆเนี่ยนะคะเราสามารถแบ่งปันประสบการณ์ของเราอะให้กับ ใครบ้าง เราไม่ได้คิดถึงแค่พี่ๆเนาะเราคิดว่าเดี๋ยวพี่ๆกลับไปเนี่ย ทุกคนต้องมีลูกมีหลานเนาะ เราสามารถส่งต่อสิ่งที่เราสอนอะไปให้ลูกไปให้หลานได้อีกเนาะเป็นแบบพี่จะไปสอนต่อกับลูกกับหลานเขาโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคะ หลานคนนั้นอ่ะเขาอาจจะเป็นนักธุรกิจร้อยล้านก็ได้ แต่เป็นนักธุรกิจที่มีดนตรีอยู่ในหัวใจ ใช่ไหมคะหรืออาจจะเป็นนักร้องที่ร้องดังเลยก็ได้ เป็นนักร้องร้องดังเพราะอะไรคะ เรากลับไปร้องเพลงให้เขาฟัง
ขอบคุณมาก
นะ มันคือ ส่งต่อประสบการณ์ถ่ายทอดใช่เขาก็จะซึมซับสิ่งดีๆเนาะมันเขาจะมีดนตรีในหัวใจตลอดเวลาเนาะกับใครสักคนที่ไม่มีดนตรีเลยนะคะ โตขึ้นเขาอาจจะเป็นนักธุรกิจร้อยล้านเหมือนกันก็ได้ แต่เส้นเลือดสมองแตกไปแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะ ก็จะใช้คำว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เราจะร่วมกันทำร่วมกันนะคะแล้วก็หวังว่า จะส่งต่อทุกอย่างที่วันนี้เราได้สอนนะคะหรือได้เทรนพี่ๆนะคะเอาไป ส่งต่อแล้วก็มอบให้กับคนที่บ้านด้วยนะคะเขาจะได้โตมาเป็น คนที่มีดนตรีในหัวใจเหมือนเรานะคะ ชื่อขวัญรวีนะคะ